หยุด อย่าขยับ ส่งของมีค่ามาให้หมด <laughs> มึงจะหัวเราะทำไมวะ
กูโดนจี้ เอาผงซักฟอกกล่องหนึ่งฮะ
ได้แล้วนี่ครับ
เอ่อ ขอโทษนะครับ เอาไปเปิดที่บ้านได้ไหมอะฮะ
ใครๆก็ไปเปิดที่บ้านทั้งนั้นแหละครับทำไมถึงถามอะไรแปลกๆล่ะครับ
ก็ข้างกล่องไงครับ ไม่เขียนว่าเปิดที่นี่อะดิ สัตว์อะไรเอ่ย มาช้าที่สุด
สัตว์อะไรเหรอครับ
ต่อไงครับ
ยังไงเหรอครับ
ก็สิบปีต่อมา เฮ้ย คอมกูติดไวรัสอะ
โอ้ย กูก็เคยเป็น หายแล้ว
เฮ้ย มึงทำไงวะ
กูก็เอาไปไว้หน้าบ้านนะดิ แป๊บเดียวคืนเดียว หายเลย
คุณดูอ้วนขึ้นนะครับ ไม่คิดจะลดความอ้วนบ้างเหรอครับ
เฮ้ย อย่าให้ผมลดความอ้วนนะ รับรองไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
โอ้โหยไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ คุณก็ผอมแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ กูก็เลิก
ลุงครับ ขอกาแฟเย็นหน่อย
นี่ยังเช้าอยู่เลยนะ